ค่ะไอไปหาสาววาวาวานะคะ ซึ่งก็มีเล่นละครกับใครก็มีข่าวกับคนนั้นตลอดนะคะล่าสุดก็เล่นคู่กับคุณเต้ยนะคะ
วาวา
พงศกรในเรื่องบางระจันเออแล้วเต้ยเนี่ยเขาก็เป็นคู่จิ้นกับมัดหมี่อยู่แล้วแล้วตัววาวาเอง่ตอนนี้ก็คือลงรูปกับเต้ยบอย
อ่า อ่าใช
ก็คือเหมือนย้ายจากซิกเซนที่แต่ก่อนก็คือจะลงรูปกับคุณกับเพชร
อืมอืม
ลงรูปกับเพชรตลอดนะเออแต่ตอนนี้คือย้ายแล้วไปฝั่งเต้ยก็ถามแบบไปถามว่ากิ๊กกักกันหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนแบบเล่นกับใครเนี่ยก็เหมือนสนิทสนมกับคนนั้นเป็นพิเศษ
อืมอืม
แล้วก็มีข่าวว่าไลน์หากันตลอดเวลาอ่านบทนิดนึงก็ไลน์ไปหาเต้ยแล้วว่าเนี่ยบทเนี้ยฟินมากเลยนะ
อืม อืม
ถ้าเราได้เล่นคู่กันเนี่ยคนดูต้องจิกหมอนแน่เลยอะไรอย่างงี้เออก็ไปถามเรื่องนั้นแล้วก็มีคนเห็นนะคะเป็นภาพหลุดบาวากับนัทซิงคูล่าแบบไปเดินห้างด้วยกันก็ไปถามว่ามีการรู้จักส่วนตัวไหมไปกินข้าวไปเดินห้างด้วยกันจริงหรือเปล่า
อ๋อ อืม นัสซิงคูล่านี่ไม่ต้องเป็นข่าวก็ได้นะจริงๆแล้ว
เออถูกไหมก็งงเหมือนกัน
เดินกับผู้หญิงก็ชิวๆ
เออก็มาเดินกับวาวาไงซึ่งวาวาเนี่ยเขาก็แบบอยู่กับผู้ชายเยอะอะไรอย่างงี้เออเขาก็เลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาก็บอกว่าเป็นมันมันเกิดศึกสามเศร้าก็คือเพชรเต้ยวาวา
เออเป็นเพื่อนกัน อืม เพราะว่าเพชรก็
ใช
น่าจะเป็นค่นที่รู้ใจ
ถูกต้องตอนนี้เออแล้วเหมือนวาวาเนี่ยก็คือปลีกตัวจากเพชรแล้วเพื่อไปหาเต้ยเออก็เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์จากสาววาวากันเลยค่ะ
ที่สุดที่สุดของ นี่แหละวาวา อืม
เราไปกุ๊กกิ๊กกับพี่เต้ยพงศกรเพราะว่าเล่นละครด้วยกันเรื่องบางระจันนะ
<laughs> กุ๊กกิ๊กยังไงคะ
มีไหมคะมีพี่เต้ยมาขายขนมจีบบาบาไหมคะ
พี่เต้ยก็ไม่เห็นขายขนมจีบอะไรเลยอะมีแต่แซวอืม
แล้ว
น่ารัก ก็ก็เริ่มสนิทกันค่ะพี่เต้ยเขาเป็นคนแบบธรรมชาติอะน่ารักคุยกันแล้วก็มีกุ๊กกิ๊กคือคุยกันกุ๊กกิ๊กหนุกกันหนุกกันหนิงนิดนึงเพราะว่าแบบอย่างถ้าสมมติว่าอ่านบทแล้วแบบเฮ้ยบทตอนนี้มันมันฟินมากเลยอะเราก็จะแบบเออส่งไลน์ไปแล้วบอกพี่เต้ยซีนเนี้ยถ้าเราเล่นดีนะมันต้องมันต้องฟินมากแน่เลยแค่เราอ่านเรายังยิ้มนั่งหัวเราะคือนั่งใดผมอยู่
อาจจะไลน์นอกรอบคุยกับพี่เต้ยตลอดเรื่องบทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็ไม่ค่ะก็ก็มีแค่เนี่ยเวลาเราอ่านบทเจอตอนที่มันแบบประทับใจตอนที่แบบเฮ้ยถ้าเล่นด้วยกันแล้วมันสนุกเนี่ยก็จะส่งไปให้เขาดูว่าพี่เต้ยอ่านตอนนี้หรือยังสนุกนะถ้าเราเล่นดีเนี่ยมันต้องฟินอะไรเงี้ยฟินทั่วพระนครแน่ เรื่องอื่นยังไม่มีคุยเลยค่ะ ยังยังไม่มีนะเพราะว่าเพิ่งเจอกันสองคิวค่ะสองคิวแล้วก็ไม่ไม่ได้เข้าด้วยกันด้วยอืม
ไม่กลัวเพชรกับเต้ยเกาเหลากันเหรอครับเพราะว่าเพชรก็เล่นเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
โอ้ไม่เลยค่ะเพราะว่า พี่เพชรก็เป็นพี่น้องกันอยู่แล้วไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะ
คือจะสถานะกับพี่เต้ยไม่มีอะไรแน่นอน
ไม่มีอะไรแน่นอนค่ะเป็นเพื่อนร่วมงานที่น่ารักมาก
แต่ว่าวันก่อนมีหนึ่งหนุ่มมีปาปารัสซี่เก็บภาพได้วาวากับอ่าคุณนัทวงซิงโกล่า
<laughs> จริงเหรอคะ
เอ่อมีภาพปาปารัสซี่ขึ้นมาอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่รู้เลยไม่รู้จักเลยค่ะไม่เคยเจอด้วย
รู้จักรู้จักนัทซิงโกล่าไหมคะ จริงเหรอ
อืมหรือว่าคนหน้าเหมือนหรือเปล่าอย่างนี้
เออ
ไหนมีรูปมายืนยันเปล่าเห็นตอนนั้นพี่ท็อปไปงานอีเวนต์มีรูปมายืนยันด้วยไปแล้ว
มีต้องไปหาดูเดี๋ยวหามาให้
เอ ยังยังเลยค่ะยังไม่
ไม่เคยรู้จักนัทซิงคูล่าเลยเหรอคะ
ยังไม่รู้จักเลยแต่รู้จักเพลงเขาเพลงเบาๆ
อ๋อแต่ว่าโดยส่วนตัวไม่เคยไปเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะไม่เคย
อ๋อแต่ว่าอีกวงหนึ่งเขาบอกว่าวาวามีแฟนแล้วนอกวงการจริงไหมคะ
อืม
คบหนุ่มนอกวงการ
ยังไม่มีค่ะแต่ก็มีคุยคุยอืม
อ๋อคุยคนที่คุยก็คือหนุ่มนอกวงการ
ใช่
เห็นว่าคนนี้คุยกันสักพักหนึ่งแล้วคุยกันนานแล้วใช่ไหม
ก็ไม่นานค่ะก็คุยคุยไม่ยังไม่นานยัง
เรียกได้ว่าคนนี้พิเศษกับคนในวงการทุกคนที่คุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนในวงการทุกคนที่คุยดูเหมือนมีเยอะยังไงก็ไม่รู้
ก็เรามักจะมีข่าวกับพระเอกในในในละครที่เราเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม ใช่แต่ว่าว่าดีนะเพราะว่าคืออย่างมันเป็นคู่จิ้นคู่ฟินเนี่ยแสดงว่าคนน่ะเชื่อในบทที่เราเล่นเชื่อว่าพระเอกนางเอกเนี่ยคู่เนี้ยมันมันรักกันมันงอนกันอะไรแบบเนี้ยพอก็เลยคิดว่าเฮ้ยดีมีข่าวเนี้ยมันมันดีในเรื่องที่ว่าการเป็นนักแสดงของเราแสดงว่ามันประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง
แล้วเวลามีข่าวคู่จิ้นคู่ฟินแล้วคนที่เราคุยนอกวงการเนี่ยเขาเข้าใจไหมคะหรือว่าเรามีการคุยคุยกับเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออ
อืมก็ คือยังไม่ได้แบบว่าสนิทกันขนาดที่จะมา
อ๋อ จีบจีบกันอยู่อ๋อจีบจีบกันอยู่อะไรเงี้ยเหรอ
control เราได้ว่าอะไรอย่างนี้อ่าใช่ใช่ก็มีคุยคุยอยู่ค่ะแต่เวลาน้อยเหลือเกินเพราะว่าอย่างว่าไปถ่ายบางระจันอย่างเงี้ยก็อยู่แต่ในป่าในดงในอะไรอย่างนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอใคร ใช่เจอม้าเจอควายบางระจันอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็ต้องลองคุยกันไปเรื่อยๆว่าคืออย่างเราทำงานในวงการด้วยอ่ะเวลาก็น้อยมากเวลาแค่แค่จะหลับพักผ่อนให้ครบแปดชั่วโมงยังน้อยเลยอ่ะก็ต้องดูกันว่า จะเข้าใจหรือเปล่า
ส่วนตัวชอบคนนอกวงการมากกว่าคนในวงการหรือเปล่าคะ
ส่วนตัวชอบคนนอกวงการมากกว่าเพราะอย่างเราเวลาก็ไม่มีอยู่แล้วถ้าไปคบคนในวงการแล้วเขาก็ไม่มีเวลาให้เราแล้วจะคบกันไปทำไมอย่างเงี้ยอืม
นี่
โสดค่ะโสด ได้
เปิดใจไหมเปิดใจไหมคะเวลาหนุ่มๆมาจีบ ขออีกรอบได้ไหมคะ
ไม่เปิด ไม่เปิดใจเลยค่ะวันนี้
นะ อ่ะโอเค
อ่าเดี๋ยวสรุปให้อ่าก็เขาก็บอกกับเพชรเนี่ยก็เป็นพี่น้องกันกับเต้ยก็ไม่มีไลน์ไลน์หากันก็จริงก็ไลน์แค่เรื่องบทนั่นแหละว่าอ่านบทไหนแล้วรู้สึกว่าฟีรู้สึกว่าอินอ่ะก็บอกเออเนี่ยแบบบทเนี้ยถ้าเราเล่นดีๆนะคนดูอาจจะปลื้มเป็นพิเศษรวมถึงกับนัทซิงคูล่าเนี่ยไม่มีการรู้จักกันเป็นส่วนตัวรู้จักแค่เพลงเขาแล้วก็
สาววาวา อืม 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 อื ม อืม อืม
เขาเนี่ยมีหนุ่มที่คุยอยู่นอกวงการอยู่แล้วแต่ก็เพิ่งศึกษาเพิ่งคุยยังไม่คืบหน้าไปถึงไหนเออ
ตรงกลาง อืม อืม โอเคเอาออกมาเคลียร์นะคะก็ไม่ได้มีอะไรในกอไผ่นะโอเคเพชรกิจเนี่ยก็คือแบบคนเชียร์กันสมัยตอนนู้นแล้วก็แบบเหมือนเขาก็คุยคุยกันแป๊บหนึ่งอะนะคะแต่ว่าตอนนี้คงอาจจะแบบลดเหลือแบบเป็นเพื่อนกันอะไรมากกว่านะอ่ะเดี๋ยวโฟนอินกันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ